คีย์บอร์ดล่องหน ยิง laser แบบล้ำๆ จะใช้ได้จริงไหม work แค่ไหนไปดูกัน เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ คงจะหันมาใช้มือถือแล้วก็ tablet เนี่ยทำงานแทนคอมกันมากขึ้นในยุคนี้ แต่ก็อาจจะรู้สึกว่าจอมันเล็กจังเลย เวลาจะพิมพ์งานก็รู้สึกไม่ค่อยถนัดทำงานยาก แต่พอจะซื้อคีย์บอร์ดแยกเนี่ยก็พกพาลำบากนะคะ แต่ถ้ามินนี่นะคะ Laser Projection Keyboard M1 พกพาง่ายมาก ๆ เห็นจิ๋ว ๆ แบบนี้นะคะ เป็นทั้งคีย์บอร์ดเมาส์แล้วก็ Power Bank ด้วย 3 in 1 เลยนะ เป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูตัวกล่องกันก่อนนะคะ จะมาในแบบนี้เลยนะ เขาก็จะเขียนรายละเอียดไว้ด้วยว่ามันจะใช้กับอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรบ้าง ข้างในก็จะมีตัวเครื่องนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์แถมมาให้ก็คือสายชาร์จ Type C นะคะ แล้วก็มีคู่มือมาให้ ส่วนตัวเครื่องนะคะจะเป็นสีขาวตัดกับดำเรียบๆแบบนี้ขนาดเล็กไม่ถึง 10 เซนนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบาแค่100กว่ากรัมเท่านั้นเอง วัสดุเนี่ยก็เป็นพลาสติกนะคะ ทั้งตัวเลย สามารถใช้ได้กับทั้งมือถือ tablet คอมพิวเตอร์ทั้ง Windows แล้วก็ Mac OS เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาลองเชื่อมต่อกับมือถือให้ดูกันนะคะ ว่าใช้งานกับจอเล็กๆ แบบนี้แล้วจะเป็นยังไง เวลาที่จะใช้งานนะคะ เราก็กดไปที่หัวด้านบนตรงนี้นะ ปุ๊บเขาก็จะเด้งที่วางมือถือมาให้เรานะคะ เราก็สามารถเอามือถือวางไปได้เลย แน่นดีนะคะ แล้วก็การเปิดปิดนะคะ สะดวกมากๆเลยแหละ ปุ่มเปิดนะคะ ก็จะอยู่ด้านข้างของตัวเครื่องตรงนี้ เราก็กดค้างเอาไว้นะ พอเปิดมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นคีย์บอร์ด laser ยิงลงไปพื้นผิวข้างหน้าตรงนี้นะ เห็นกันหรือเปล่า นี่แบบนี้นะคะ แดงๆ เห็นไหม ขนาดเนี่ยก็จะคล้ายๆ พอๆกับคีย์บอร์ดทั่วไปธรรมดาเลย ส่วนตัวก็รู้สึกว่ากำลังดีนะคะ พิมพ์สะดวกอยู่เหมือนกัน ซึ่งก็จะหมดห่วงในเรื่องของน้ำหกเลอะคีย์บอร์ดไปได้เลย เพราะว่ามันไม่มีช่องให้น้ำแทรกลงไปไง สำหรับการเชื่อมต่อเนี่ยใช้เป็นบลูทูธนะคะเวอร์ชัน3.0 ขึ้นไป ก็จะใช้ได้ใน iOS 8 นะคะ แล้วก็ Android 4.0 ขึ้นไป พูดง่ายๆว่ามือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ใช้ได้หมดเลย แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยเติ้ลลองมาแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือเชื่อมต่อได้ง่ายมากๆ พอ Connect เสร็จก็สามารถใช้ได้ทันทีเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองพิมพ์ของจริงกันดูนะ เติ้ลก็หันเข้ามาหาตัวนะ แล้วก็มีคีย์บอร์ดเหมือนเป็นคีย์บอร์ดที่วางอยู่หน้าคอม ตัวแป้นเนี่ยเขาจะให้มาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ลองพิมพ์ดูนะคะ U R T L E มันสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะคะ เราก็กด Ctrl Space นี่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้ว ก็จะพิมพ์ต่อเป็นภาษาไทยได้เลย แต่ว่ามันจะไม่เปลี่ยนตรงคีย์บอร์ดของเรานะ ก็คือเราต้องจำเอาเองนะคะ ว่าตัวอักษรอะไรอยู่ตรงไหน ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูนะคะ อาจจะรู้สึกว่า โอ้โห กดกับโต๊ะเปล่าๆแบบนี้จะรู้สึกแปลกๆหรือเปล่า เขามีเสียงมาให้นะ แต่ว่าเติ้ลปิดไว้อยู่ เวลาเพิ่มเสียงนะคะ ก็กดฟังก์ชันแล้วก็ขวา นี่มันก็จะดังขึ้นมา เวลาพิมพ์เนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนได้จิ้มคีย์บอร์ดจริงๆ มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยใครที่กังวลว่ามันเป็น laser มันเป็นแสงไฟใช่ไหมถ้าจะเอาไปใช้ในที่กลางคืนหรือว่าที่มืดๆ มันจะสว่างไปหรือเปล่า ก็สามารถลดแสงได้นะคะ เป็นฟังก์ชันขึ้นแล้วก็ฟังก์ชันลง นี่แล้วก็เพิ่มได้ ทีนี้มาที่เรื่องของความรู้สึกตอนพิมพ์จริงๆบ้างนะคะ เป็นจุดที่สำคัญสำหรับหลายๆคนเลยใช่ไหมในการเลือกซื้อ อันนี้ก็จะใช้เป็นโน้ตธรรมดาเลยนะคะ เอาไว้พิมพ์ enter enter space bar ก็ความรู้สึกที่พิมพ์นะคะ ก็คือไม่ได้delay มากนะ มีนิดๆหน่อยๆเนาะ เพราะว่ามันต้องจับว่าเราอะสัมผัสตรงไหนของคีย์บอร์ด มันจะ delay อยู่นิดๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ช้าจนแบบรู้สึกประหลาด ก็รู้สึกว่าใช้งานได้จริงอยู่ สามารถพิมพ์ได้ประมาณ 50 คำต่อนาที เรื่องของการสัมผัสเนี่ยก็ไม่ได้ต้องออกแรงอะไรมากนะคะ แค่แตะๆไปอะมันก็พิมพ์ให้แล้วนะ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะที่ต้นว่าเจ๋งมากเลยเนี่ย คือมันสามารถเปลี่ยนจากคีย์บอร์ดกลายเป็นเมาส์หรือว่า trackpad ได้ด้วย โดยที่กดตรงปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มที่เติ้ลชอบไปโดนนี่ <laughs> ก็ปุ่มนี้เลย พอกดปุ่มนี้แล้วเนี่ย เวลาที่เราเลื่อนนะ มันจะมีเมาส์ขึ้นมาในหน้าจอนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนเป็นเมาส์จริงๆอะแต่ว่ามันจะ delay นิดนึงนะ ในความรู้สึกเรา delay มากน้อยก็ขึ้นกับมือถือด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ได้ไปลองกับหลายๆเครื่อง แล้วก็มันจะมีฟีเจอร์การเลื่อน 2 นิ้ว นี่ ดีเหมือนกันนะ เป็นความรู้สึกที่ดี ไม่ต้องมานั่งเลื่อนมือถืออะไรเงี้ย ก็จะมีงงนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าเรายื่นออกไปหลายนิ้วอะไรเงี้ย 2 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นคลิกขวาคล้ายๆกับใช้เมาส์จริงๆเลยอะแล้วเขาก็บอกว่ามีฟีเจอร์ใช้ 2 นิ้ว zoom in zoom out ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าจากที่ลองเนี่ย ก็อาจจะต้อง <laughs> ใช้ 2 มือช่วยกันซูมนะ เพราะว่ามันยังมีงงๆนิดหน่อยนะคะ ถ้ามันมีหลายนิ้ว ต้องใช้ความพยายามนิดนึง โอเค work work อ๋อ แต่ว่าตัวฟังก์ชันของเมาส์นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังใช้ได้แค่ใน Android อยู่นะ iOS ก็เสียใจด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เจ้าตัวจิ๋วของเราเนี่ยยังเป็น power bank ได้ด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นสายชาร์จของมันนะคะ แต่ว่าด้านล่างยังมี USB มาให้ก็คือเป็นสายที่เขาให้มาในกล่อง USB to Type C นะคะ จริงๆก็ใช้ได้ทั้งชาร์จตัวมันเอง แล้วก็เอาเป็น power bank ไปต่อกับคนอื่นได้ด้วย แต่แบตที่ให้มานะคะ ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอยู่ที่ 2,500 มิลลิแอมป์ถ้าสมมติว่าชาร์จคีย์บอร์ดมาเต็มเนี่ย แล้วเอาเป็น power bank สำหรับชาร์จมือถือนะคะ ก็จะใช้งานมือถือต่อได้อีกประมาณ 2-3 ชั่วโมง ในยามฉุกเฉินก็คือเพียงพอเลยค่ะ ภาพรวมหลังจากที่ลองเล่นมานะคะ ข้อดีเลยเนี่ยคือมันสามารถใช้คีย์ลัดได้เหมือนคีย์บอร์ด สมมติว่าเติ้ลพิมพ์มาแล้วเติ้ลก็กดคลุมดำ <laughs> แล้วก็ Ctrl C มันก็จะขึ้น Copy to Clipboard นะคะ เราก็สามารถ paste ลงไปได้ค่ะซึ่งก็เป็นอะไรที่สะดวกมาก ๆ เลย ซึ่ง shortcut อื่นๆก็สามารถใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ขึ้นกับว่าเราใช้แอปอะไรแล้วมัน support แอปอันไหนบ้างก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ ซึ่งอีกอันนึงนะคะที่ว่าดีมากก็คือมันสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 6 ชั่วโมง แล้วจากที่เติ้ลสังเกตเนี่ยก็คือตัว laser ค่ะ มันจะมีการ drop แสงตัวเองลงตอนที่เราไม่ได้ใช้เนาะแล้วก็เราก็เอามือไปกระตุ้นมันนิดนึงนะคะ มันก็จะสว่างขึ้นมา ก็เลยทำให้ใช้งานได้ยาวนานถึง 6 ชั่วโมงเลย ส่วนข้อสังเกตนะคะก็มีอยู่บ้างก็คือถ้าสมมติว่าใช้ในที่ที่แสงมันสว่างมากๆเนี่ยบางทีมันอาจจะยังมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะแล้วก็ตอนแรกอะเติ้ลคิดว่าใช้กับพื้นผิวสีดำแล้วมันน่าจะเห็นชัดแต่ว่าพอไปเจอกับสีดำจริงๆอะแสง laser มันหายไปหมดเลยแล้วยิ่งถ้าสมมติเป็นพื้นผิวที่ไม่ค่อยเรียบอะไรเงี้ยค่ะบางทีมันก็ดูดกลืนแสงหายไปหมดอันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปลองดูนะแต่ว่าจากที่ลองเนี่ยกับโต๊ะไม้นะคะก็ยัง work อยู่อันนั้นก็ถือว่าดีเลยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะตอนที่พิมพ์จริงๆเนี่ยพอยื่นออกไปหลายๆนิ้วเนี่ย <laughs> บางทีมันก็มีอาการงงบ้างเล็กน้อยนะคะก็อาจจะต้องแบบนิดนึงต้นว่าใช้ไปเรื่อยๆก็น่าจะชินเองค่ะสรุปแล้วนะคะเครื่องเล็กแต่ว่าล้ำขนาดนี้ราคาอยู่ที่1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าลองมากๆสำหรับการใช้งานก็ใช้งานได้จริงทั้งคีย์บอร์ดนะคะแล้วก็ที่ชอบเนี่ยก็คือตัวเมาส์เนาะแต่ว่ายังอาจจะมี delay บ้างเล็กน้อยอันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะไม่ได้ใช้งานจริงจังมากเติ้ลว่าน่าสนใจแต่ว่าถ้าต้องใช้แบบพิมพ์ไวๆหรือว่าต้องการอะไรที่มันตอบสนองทันทีเนี่ยอันนี้ก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะคะก็สามารถหาซื้อเองได้ง่ายๆที่ในช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปเลยนะส่วนใครที่เคยใช้แล้วนะคะยังไงมาช่วยคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์การใช้งานกันหน่อยนะเพื่อนๆจะได้เอาไปดูเป็นการตัดสินใจอีกเสียงหนึ่งเนาะสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะบ๊ายบาย